สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาทำเมนูอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ พี่อ้อจะทำไก่ผัดพริกหยวกค่ะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะคะ จะทานกับข้าวสวยก็ได้ ทานกับข้าวต้มก็ดีนะคะ หรือใครอยากจะทานกับข้าวเหนียวอันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะ ไก่ผัดพริกหยวกก็จะมีความ กลมกล่อมนะคะ มีความเผ็ดเล็กน้อยค่ะ เมนูนี้จริงๆเด็กๆก็ทานได้นะคะ ถ้าเผื่อเราทำให้เด็กทานเราก็อาจจะไม่ต้องตำพริกนะคะ เราก็ใส่แค่พริกหยวกนะ ก็จะไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ พี่อ้อก็จะหั่น พริกหยวกนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ต้นหอมพี่อ้อก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ไก่ที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นอกไก่ค่ะ พี่อ้อก็เอาหนังออกนะคะ เพราะว่าพี่อ้อไม่ชอบทานหนังค่ะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำนะคะ ขนาดเท่านี้นะคะ กำลังดีเลยนะ ส่วนพริกกับกระเทียมพี่อ้อก็จะใช้ตำเอานะคะ ก็จะตำแค่หยาบๆค่ะ เราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ เราก็จะเจียวกระเทียมกับพริกให้หอมนะคะ พอพริกกับกระเทียมหอมดีแล้ว พี่อ้อก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตามด้วยพริกหยวกค่ะ เพราะว่าพริกหยวกเขาจะค่อนข้างสุกยากนะคะ แล้วพี่อ้อจะเติมน้ำสักเล็กน้อยนะ เพื่อที่จะทำให้ไก่แล้วก็พริกหยวกเขาสุกง่ายขึ้นค่ะ แล้วเราก็ผัดจนไก่แล้วก็พริกหยวกสุกนะคะ ส่วนหอมใหญ่พี่อ้อก็จะใส่ทีหลังนะ เพราะว่าหอมใหญ่เนี่ยเขาจะสุกง่ายค่ะ พอไก่กับพริกหยวกสุกดีแล้วนะคะ พี่อ้อก็จะใส่ หอมใหญ่ลงไปนะ แล้วตอนนี้เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็รสดีนะคะ ไก่ผัดพริกหยวกก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แล้ววัตถุดิบก็ไม่เยอะค่ะ เป็นเมนูที่พี่อ้อทำทานเป็นประจำเลยนะ เพราะว่า วัตถุดิบเนี่ยหาง่ายนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยด้วยนะคะ ชอบทานกับข้าวสวยค่ะ ถ้ามีไข่เจียวด้วยเนี่ยยิ่งอร่อยเลยนะคะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ ถ้าเราเห็นว่ากระทะแห้งจนเกินไป เราก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ จะได้มีน้ำขลุกขลิกน่าทานค่ะ หลังจากที่ปรุงแล้วนะคะ เราก็ชิมจนรสชาติได้ที่ดีแล้วนะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่ต้นหอมแล้วก็พริกไทยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ไก่ผัดพริกหยวก หน้าตาน่าทานมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สูตรและวิธีทำอาหารของพี่อ้อ ทุกเมนูก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็วัตถุดิบหาง่ายด้วยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะ เอาสูตรนี้ไปลองทำทานเองที่บ้านดูนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ